คันนี้ พูดยังพูดไม่ออกเลยดิวตื่นเต้น เพราะอะไรวะ เกือบไม่ได้ส่งมอบรถลูกค้าแล้ว เซลล์ไม่ได้เป็นไรนะคะรถนี่แหละค่ะที่มีปัญหา คันนี้มีเรื่องเล่าลูกค้าทางบ้าน Revo D Prerunner เนี่ย เรียกว่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวขอไหว้แม่ยานางก่อนเลย เพราะอะไรรู้ไหมคะแม่ยานางลงมาทันพอดีที่ จะได้รับรถกันนะคะ วันนี้นะคะรถเพิ่งมาลงเมื่อวานวันนี้รับกันเลยนะคะคันนี้ค่ะ น้องเอ น้องแอนนะคะ มาจากรังสิตมันลายขอเบอร์พี่หน่อยได้ไหม เอฟ ซี จากรังสิตนะคะคันนี้นะคะ มารับรถกันแล้วค่ะวันนี้นะคะ สวัสดีก่อนได้ไหมสวัสดีลูกค้าทางบ้านยัง สวัสดีนะคะ คุณลูกค้าทางบ้านแน่นอนค่ะ เจอกับกุ๊กกิ๊บเจอกับรถด้านหลังคือวันนี้กุ๊กกิ๊บเตรียมพร้อมส่งมอบอยู่แล้วค่ะ น้องเอ น้องแอนนะคะ เอฟ ซี รังสิตค่ะ วันนี้มารับรถค่ะ กระบะ Revo D Prerunner สี่ประตูรุ่น Entry เกียร์ออโต้สี grey นะคะ metallic คันนี้สวยมาก ล้อเดิมยางเดิมทุกอย่างเดิมหมด น้องไม่ชอบแบบแต่งค่ะ น้องเน้นอะไรรู้ไหมคะ แน่นอนทุกครั้งที่ไม่ชอบแต่ง ก็ต้องเน้นส่วนลด เน้นดอกเบี้ย เช่นกันค่ะ วันนี้ค่ะ เอฟ ซี รังสิตน้องเอ น้องแอนนะคะ
รังสิตมันร้าย ใช่ค่ะ รถมาจอดถึงที่แล้วพร้อมส่งมอบแล้ว น้องๆเนี่ยรออยู่ด้านในแล้ว เดี๋ยวกิ๊บพาไปเมาส์มอยกัน
และตอนนี้นะคะกุ๊กกิ๊บก็อยู่กับลูกค้าคนพิเศษแล้วนะคะ อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ค่ะ คันนี้มีเรื่องมีราวกันนะคะกิ๊บกับลูกค้านะคะ จะมีเรื่องมีราวกันแล้วค่ะ โอเคค่ะ ยินดีต้อนรับน้องเอกับน้องแอนอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กันที่ช่อง YouTube พี่เซลพี่กุ๊กกิ๊บนะคะ น้องๆนะคะจะบอกว่าวันนี้เป็น เอฟ ซี มาจากที่ไหนกันคะ
รังสิตค่ะ
รังสิตมันร้ายร้ายไหมจ๊ะ
หลัง
ร้ายอุ้ยร้ายนะคะ เกือบมีเรื่องกันไปแล้วนะคะคันนี้ นี้จะบอกว่าน้องๆเนี่ยนะคะ วันนี้เราอยู่กันช่วงเป็นเทศกาลปีใหม่เนาะ
ค่ะ
ยี่สิบเจ็ด ธันวา แต่เตือนไว้ก่อนนะคะ เทปนี้อาจจะไม่ได้ on เลยนะคะ on เมื่อไหร่ค่อยว่ากันนะคะ ยี่สิบเจ็ด ธันวา แต่ว่าเมื่อวานวันที่ ยี่สิบหก พี่กิฟโทรไปบอกว่าอะไร
รถมาไม่ทัน รถมาไม่ทัน รถมาไม่ทัน
รถมาไม่ทัน รู้สึกยังไงคะตอนนั้น
ใจแป้วเลยค่ะ
เพราะอะไรเอ่ย
เพราะว่าหนูจองที่พักไว้แล้ว
พูดยังอยากจะร้องไห้เลยนะคะจากนี้ น้องๆนะคะ คือเซลล์เก็บผิดไปแล้วนะคะ เพราะว่ารถมาไม่ทันโอ้เมื่อวานที่พี่กิฟโทรไปบอก พี่กิฟหนูจะรับรถยี่สิบเจ็ดนะยี่สิบหกเนี่ย พี่เพิ่งจะโทรมาบอกหนูหรอว่ารถมาไม่ทัน ใช่ เพราะอะไรเรารอกันยันวินาทีสุดท้ายนะคะ คืออย่างนี้ค่ะช่วงปลายปีเนาะมันก็จะตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆแต่น้องจริงๆจองแต่ต้นเดือนนะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ ปลายปีรถจะเอ่อลูกค้าจะเยอะรถก็จะแบบมามาไม่ทันอะไรแบบนี้แบบนี้แต่ฟ้ามีตา ได้พรประทานมาให้น้องเอ น้องแอนวันนี้นะคะ ก็คือ พาลูกชายมารอส่งมอบกันแล้ววันนี้ เห็นลูกชายแล้วเป็นไงบ้างจ๊ะ
สวยค่ะ
สวยน้องเอสวยไหม ถูกถูกใจนะ ตอนแรกบอกว่าน้องๆค่ะสีเทาเดี๋ยวมันไม่มีรถเนาะรถมันมาไม่ทัน เอาสีขาวไหม
ไม่เอา
สีดำไหม
ไม่เอา
รักเดียวใจเดียวนะคะ สี grey สีเดียวเท่านั้น สีในดวงใจของฉันนะคะ ใครเป็นคนชอบสี grey นะสีเทา
หนูค่ะ
แอเอชอบไหม ชอบทั้งคู่นะคะแล้วบอกว่าวันนี้นะคะเซลล์ก็ไม่ขิดแล้วนะคะวันนี้ก็หน้าบานมารับรถกันนะ ตื่นเต้นนะ
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเมื่อวานกับวันนี้วันไหนตื่นเต้นกว่ากัน
วันนี้ตื่นเต้น
วันนี้ตื่นเต้นนะคะเพราะโล่งแล้วแล้วเมื่อวานพี่กิ๊ฟบอกได้รถสบายใจกันแล้วนะคะน้องเอน้องเอก็นอนรอนะคะน้องเอบอกว่าหยุดตั้งแต่วันอะไรนะ
ยี่สิบสี่ครับ
หยุดตั้งแต่ยี่สิบสี่เพื่อจะมาเรารับรถยี่สิบเจ็ดพี่กิ๊ฟไม่โทรมาสักทีว่ารถผมเป็นยังไงผมมาหรือยังแต่วันนี้ก็ผ่านกันมาได้นะคะ
ค่ะ
ได้รับรถแล้วนะคะลูกชายมาจอดรอแล้ววันนี้น้องเอน้องแอนอยู่รังสิตทำมาหากินอะไรกัน
ทำงานบริษัทค่ะ
ทำงานบริษัทเห็นใส่เสื้อช็อปมาไม่ไม่ใช่โฟคิงนะคะอันนี้เป็นพนักงานบริษัทอยู่บริษัทอะไรคะน้องเอน้องแอน
ค่ะ ฟิ ฟิชเชอร์เทคค่ะกับโซนี่ค่ะ
กับโซนี่น้องเอทำอยู่โซนี่นะคะก็น้องแอนทำฟิชเชอร์เทค
ค่ะ
โซนี่อยู่ที่ไหนนะเห็นว่าไม่ได้อยู่รังสิตนะ
อยู่บางกะดีครับ
อยู่บางกะดีไปกลับทุกวันไหมคะ
ทุกวัน
ไปรถอะไรน้องเอ
ผมขี่มอเตอร์ไซค์ไปครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกี่กิโล
ประมาณสิบโลครับ
ไม่ไกล แต่ก็ไกลสิบกิโลก็ใช้เวลากี่
กิโล
กี่ชั่วโมง
ประมาณยี่สิบนาที
ยี่สิบนาทีอ๋อไม่เท่าไหร่ขับรถมอเตอร์ไซค์อะไรไปนะเมื่อกี้บอก
พี ซี เอ็กซ์ ครับ
พี ซี เอ็กซ์ อ๋อขับสบายหน่อยนะคะ อันนี้ใช้สกายไดฟ์คนนั้นนะใช้สกายไดฟ์ ไม่พังสักทีอืมเวสป้าเพิ่งเอามาผ่อนเธอโถสกายไดฟ์ยังขับอยู่เลยตอนนี้นะคะทนนะ พี ซี เอ็กซ์ อะใช้ดีมีที่ชาร์จแบตในรถไหม
มีค่ะ
โอ้เห็นไหมมอไซค์เดี๋ยวนี้ทันสมัยนะดิวนะมีที่ชาร์จแบตในรถด้วย ทำเกี่ยวกับอะไรของโซนี่คะน้องเอ
เกี่ยวกับโทรศัพท์มือถือครับ
อ๋อโทรศัพท์มือถืออ้าวมันยังมีมือถือของโซนี่อยู่เหรอ
มีครับ
อ้าวเหรอ
แต่ส่วนใหญ่ส่งต่างประเทศครับ
อ๋อยังขายดีในต่างประเทศน้องแอนทำเกี่ยวกับอะไรจ๊ะ
เกี่ยวกับพลาสติกค่ะแป้นพิมพ์ของแคนนอน
พลาสติก ของแคนนอนเหมือนเป็นบริษัท
ค่ะ
sub แคนนอนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ
อ๋อโหทำกันมานานหรือยังคะน้องๆ
หนูปีปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งน้องเอ
เจ็ดปีครับ
อายุงานเยอะมากนะคะแสดงว่าที่เนี่ยมั่นคงแล้วโอเคแล้วมีกะดึกไหมของน้องเออ่ะ
มีครับ
อ๋อมีเหมือนกันน้องแอนมีกะดึกไหม
มีค่ะมีกะดึก
ก็ อารมณ์เข้ากะเช้ากับกะดึกชอบกะไหนมากกว่ากัน
กะดึกค่ะ
กะดึกเพราะอะไรอ่ะ
ไม่วุ่นวาย
ใช้คำว่าไม่วุ่นวาย นอนสบายเอ้ยไม่ใช่ <laughs> ใช้คำว่าไม่วุ่นวายนะคะสำหรับกะดึกแล้วก็สบายเนาะกลางวันเรามีเวลาไปทำอย่างอื่น
ใช่ ใช่ค่ะ
เนาะไม่ไม่ง่วงไม่อะไรเนาะตื่นเช้ามาออกออกออกกะมาสบายเลยไหม
ง่วงเหมือนเดิมง่วงเหมือนเดิมค่ะ
ง่วงเหมือนเดิม อยู่รังสิตอ่าจุดเด่นของรังสิตมีอะไร
มีอะไรฟิวเจอร์เหรอคะ
เออเนี่ยพี่กิ๊ฟจะตอบเหมือนกันเลยว่ามีฟิวเจอร์พี่กิ๊ฟว่าชอบฟิวเจอร์ฟิวเจอร์ใหญ่มากเลยนะ
ใหญ่มาก
แต่เชื่อไหมเวลาพี่กิ๊ฟไปฟิวเจอร์พี่กิ๊ฟบอกเพื่อนว่าไปกรุงเทพแล้วนะอยู่ตรงเนี้ยเพื่อนถามไปเที่ยวไหนไปกรุงเทพที่ไหนอะฟิวเจอร์เออเป็นเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันเนาะ
ฟิวเจอร์ ค่ะ
โอเค วันนี้มารับรถแล้วไปเที่ยวไหนต่อกันเลย
ไปชลบุรีค่ะ
ไปชลบุรีพี่แพ้พี่กิ๊ฟนึกว่าไปพัทยาน้องเอบอกแล้วเราไปแถวไหนกันนะ
พัทยาสัตหีบ
สัตหีบนะคะน้ำใสนะ
ค่ะ
หาดน้ำใสอะพี่กิ๊ฟอยากไปมากเลย
หนูก็อยากไป
อยากไปไหมเลยไปเลยถ้างั้นฝากไปด้วยนะ
อยากไป ค่ะ
ถ่ายรูปมาให้พี่ดูด้วยนะนะวันนี้นะคะ
ได้ค่ะ
น้องๆมารับรถกันแล้วเป็นรุ่น Revo D Prerunner แบบเดิมๆไม่แต่งเลยใครเป็นคนชอบแบบเดิมๆเอาอีกแล้วดูที่ใครจะยกมือ เอหรือแอน
หนู
อีกแล้วชอบเดิมๆไม่ชอบแต่งลูกค้าที่คิดถามว่าทำไมน้องไม่ชอบแต่งเพราะอะไรรู้ไหมคะเบาะหนังแถมให้ยังไม่เอาเลยค่ะ
ไม่เอาหนูไม่ชอบ
ไม่ชอบเลยเพราะอะไรไม่ชอบเบาะหนัง
ไม่ชอบเบาะหนัง หนูมันนั่งแล้วมันลื่น
อ๋อเบาะผ้าดูสบายกว่า
ค่ะ
มันนิ่มกว่านะคะตามจริงเนี่ยคุณสมบัติเบาะผ้ามีดีอยู่แล้วนะคะนั่งนิ่มกว่าสบายตัวกว่านะคะกิฟเอพี่พี่ก็ชอบเบาะผ้าเบาะหนังมันลื่นจริงๆอย่างที่บอกนะคะ
มันลื่น
มันมีข้อดีข้อเสียต่างกันไปแต่อย่างนี้น้องไม่เอาเบาะหนังก็ไม่ใช่ว่ากิฟเนี่ยจะไม่ให้อะไรเลยกลับไปนะคะได้ส่วนลดเงินสดไหมคะ
ได้ค่ะ
เต็มเต็มเลยไหมคะ
เต็มเต็มเลย
กับโปรโมชั่นที่ได้รู้สึกยังไงบ้างคะน้องแอน เป็นไง ตื้นตันจนพูดไม่ออก
ดีใจ ตื้นตันพูดไม่ออก
คุ้มไหมเรารู้สึกว่าเราคุ้มไหม
คุ้มมาก คุ้มมาก
น้องๆนะคะจะบอกว่าคันนี้เป็นรถคันแรกทำงานกันมาจะเจ็ดปีหรือจะปีครึ่งก็ตามแต่นะคะคือว่ารถคันแรกก็ทำให้เรารู้สึกว่าแบบเออประทับใจไหม
ประทับใจมาก
ได้เนาะจริงๆแล้วอีกนิดนึงไม่ได้จองพี่กิฟคันแรกไม่ได้จองคนแรก
ใช่
ตอนแรกไปจองอะไรมาก่อน
จองอีซูซูมาก่อน
ไปจองอีซูซุมาก่อนนะลูกค้าแล้วทำไมเปลี่ยนใจจากอีซูซุว่า
แฟนชอบโตโยต้า
อ้าวเหรออ๋อต้องยอมแฟนนิดนึง สมหวังวันนี้แล้วใครชอบอีซูซุ แอน หรือเอ
ดูกันไว้
ดูกันไว้
อ๋อดูกันไว้แต่พอเจอเจอคลิปพี่กุ๊กกิ๊บเปลี่ยนใจเลยไหม
เปลี่ยนใจเลย
ทันทีโทรมาวันเดียวเองนะคะน้องๆ
พี่กิ๊ฟมาหาหนูได้ไหมหนูอยู่รังสิตหนูต้องทำงานอะไรอย่างนี้ก็ไปกันเลยวันนั้นรับจองถึงที่ทำสัญญาถึงที่เนาะจองฟรีไหมคะ
ฟรีค่ะ
ไม่มีใครจ่ายเนาะ
ไม่มีค่ะ
ต้องสัญญาผ่านให้สบายใจกันก่อนนะคะใครที่เป็นลูกค้ากุ๊บกิ๊บนะคะจองฟรีวันทำสัญญาก็ฟรีไม่มีค่าเก็บค่ายื่นเอกสารใดๆนะคะทุกอย่างฟรีหมดจนพี่กิ๊ฟโทรไปบอกว่าอนุมัติแล้วนะคะมาจำรถให้พี่กิ๊ฟหน่อยค่ะมาจำไม่ต้องเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ สามพัน บาทเท่านั้นนะคะเอาเพื่อความสบายใจแล้ววันนี้ก็มารับรถกันโปรที่น้องๆเลือกนะคะจริงๆแล้วเนี่ยของพี่กิ๊ฟมีโปรดาวน์ตั้งแต่หมื่นเก้าเนาะ
ค่ะ
สองหมื่นเก้า สามหมื่นเก้า แต่น้องๆเลือกเท่าไหร่คะ
สี่หมื่นเก้า
วันนี้มารับรถกันที่ สี่หมื่นเก้า สี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะและได้ค่างวดถูกด้วยสำหรับ Entry Gear Auto เนาะแอนขับเป็นป่ะ เอขับเป็นแล้วแล้วอยากจะขับไหมรถอ่ะ
ไม่
ฉันอยากนั่งอย่างเดียวฉันไม่อยากขับแล้วฉันอยากนั่งดีกว่า
วันนี้นะคะพี่กิฟก็ก่อนอื่นเลยดีใจก่อนดีใจแทนลูกค้าก่อนเลยนะคะว่า เซลล์ไม่ขีด รถมาทันลูกชายมาทันเวลานะคะและพาไปเที่ยวฉลองปีใหม่กันพอดีเนาะแล้วก็พีมนะคะขออนุญาตอวยพรเลยนะคะขอบคุณมากที่พี่กิฟได้ดูแลนะคะขออวยพรให้น้องๆนะคะในโชคดีวันปีใหม่นี้นะคะปีหน้าเป็นปีมังกรนะคะมังกรทองด้วยนะคะวันนี้รับรถไปนะคะขับรถคันนี้วันนี้ไปเที่ยวก็มีแต่ความสุขนะคะรับแต่เงินรับแต่ทองไปกับรถคันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
ขอให้เข้ากะเช้าก็สบายกะดึกก็นอนง่ายนะคะ ไม่มีใครมาเจอเรานะคะ
ค่ะ
ขอให้ทุกช่วงเวลาของน้องๆเป็นเวลาที่ดีนะคะ
ค่ะ
ดีใจจริง ๆ ที่รถมาทันในวันนี้นะคะ
ค่ะดีใจมากค่ะ
ขอบพระคุณอ๋อน้องบอกดีใจมากนะคะ
ขอบ
ขอบพระคุณที่ให้พี่กิฟได้ดูแลนะคะรวยรวยเฮงๆรับปีมังกรทองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โบนัสได้กันยัง
ได้แล้วค่ะ
ได้แล้วหรอเรียบร้อยแล้วนะ เตรียมหอบกันไปเที่ยวแล้วนะวันนี้ พาลูกชายไปด้วย ขอบคุณน้องๆนะคะ ที่ให้พี่กิฟดูแลนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
อยากให้น้องๆขายเซลล์แต่วันนี้น้องๆเอาอันนี้มาฝากพี่กุ๊บกิ๊บด้วยนะคะอื้อหืออยากจะกระดกกินเลยนะคะ พูดมากหิวนะคะ ตอนนี้ เปลี่ยนเป็นเบียร์ได้ไหมอุ้ยรู้ความจริงหมดพี่กิฟอยากให้น้องๆขายเซลล์หน่อยสำหรับเพื่อนๆทางบ้านที่กำลังตัดสินใจเลือกรถโตโยต้าสักคันหนึ่ง
ค่ะ
หาเซลล์ดูแลสักคนหนึ่งอ่าน้องแอนว่าไป
ค่ะ ค่ะ อยากให้มาออกรถกับพี่กุ๊บกิ๊บนะคะ บริการดีมากค่ะ
ดีไหม
ดีมากค่ะ
ได้รถทันใจไหม
ได้รถทันใจมาก
ได้ไปเที่ยวกันด้วยนะคะ
ค่ะ
โชคดีปีใหม่ไหมคะวันนี้
ค่ะ โชคดีมากค่ะ
ดีใจมากไหมน้องแอน
ดีใจมากค่ะ
เนาะดีใจมากน้องเอดีใจไหมคะอ๋อไม่เป็นไรสะกิดกันฉันดีใจเธอดีใจเป็นเพื่อนฉันหน่อยเอ้ยพี่กิ๊ฟดีใจจริงๆนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องๆอีกครั้งนะคะที่เลือกพี่กุ๊บกิ๊บดูแลนะคะ
ค่ะ
ดีใจที่ลูกชายมาทันคลิปเนี้ยพูดได้คำเดียวว่าดีใจจริงๆ
เพราะเมื่อวานนะคะแบบโอ้โหสิบเอ็ดโมงรถก็ยังไม่มาสิบโมงรถก็ยังไม่มา
แต่วันนี้เรียบร้อยแล้ว happy โชคดีปีใหม่กันไปนะคะสำหรับลูกค้าทางบ้านท่านไหนนะคะที่สนใจรถโตโยต้าทุกรุ่นให้เซลล์กุ๊บกิ๊บดูแลคุณนะคะไม่มีผิดหวังแน่นอนอย่างวันนี้นะคะน้องๆก็ได้รับรถกลับบ้านและไปเที่ยวก่อนปีใหม่พาลูกชายไปเที่ยวเลยวันนี้ชลบุรีรออยู่นะคะเน้นย้ำให้โทรมาเท่านั้นนะคะโทรมาพี่กิ๊บรับไหวไหม
รับไวมากค่ะ
เนาะศูนย์ เก้า ศูนย์ เก้า แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ เจ็ดนะคะที่คือน้ำลายไม่อะไรนะคะหิวแล้ว <laughs> หิวขนมแล้วนะคะตอนนี้ให้พี่ได้ดูแลค่ะช่องทางการติดต่ออยู่ด้านล่างนี้แล้วนะคะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อที่คุณจะไม่พลาดนะคะรถโตโยต้ารีวิวทุกรุ่นแล้วก็โปรโมชั่นดีๆแบบนี้นะคะวันนี้รับรถ สี่หมื่นเก้าพัน ค่างวดสบายปะ
สบายมากค่ะ
สบายมากนะคะไปแล้วนะคะโชคดีปีใหม่ค่ะน้องแอนบ๊ายบายนิดนึงเย้ไปถ่ายรูปกัน